สวัสดีค่ะพ่อจอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อจอยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันกับพ่อจอยเนาะค่ะเนาะพ่อจอยนี่เพิ่นก็ มาแต่ปีใหม่พู้นเนาะคุณพ่อเนาะแต่ก่อนปีใหม่เนาะ
แม่น
มาแต่บ้านเนาะค่ะเนาะ
มาก่อนปีใหม่2 มื้อ
ค่ะเพิ่นก็มาเล่นนำ ดองบ่คะคุณพ่อ
ดอง
มาเล่นนำดองเนาะค่ะเนาะมานอนต่างถิ่นแล้วค่ะท่านผู้ชมมานอนบ้านดอง คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะเรื่องราวความฝันของคุณพ่อเพิ่น สิเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อฝันว่าจั่งใดคะ
ไปเข้าดาวนำลูก ไปเข้าดาวนำลูกลูกมาหาผมอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่รอเด็ด ลูกสาวหลายอยู่พุ่นผู้หนึ่ง
ค่ะ
เขาก็เลยมารับบอกไป ไปฮอดเพิ่นก็17 18นาฬิกาพุ่นละค่ำมืดแล้วเด้ ไปฮอดพุ่นน่ะ ตอนนี้ก็เลย เขาก็เลยเอาลงรถ ไปนั่งไว้ แต่มีแนวมาถือผ้าเฮา
ค่ะ
เขาทิ้งเฮา แต่เฮาก็
มีแนวมาซูน
แม่นแม่นแม่น เขาก็พยายามเข้มแข็งไว้ คันอ่อนแอก็มันสิแพ้เขาแหม
ค่ะ
แพ้เขา มันก็ อยู่ไปอยู่มา ดองผู้หญิงเพิ่นน่ะดองผู้หญิงเพิ่นก็เลย ว่า ดองมายาม เพิ่นมายามไม่ มายามลูกสาวลูกเขย
ค่ะ
เพิ่นเป็น ผู้เขียนเพิ่น เขียนเพิ่นมันสิเอาผ้าเจ็ดสีไปมัดไปหยังไว้จังซี้นะ
ค่ะ
บ้านเพิ่นมีต้นตะเคียนแม่นบ่
แม่นแม่น
ต้นตะเคียนเป็นๆนี่บ่คุณพ่อ
เด้ออันนี้พอบ่เห็น
อ๋อ
แต่ว่า หมู่ลูกหมู่เพิ่นก็เคารพอยู่หั่นแต่ใดมาแต่หลายปีแล้วจังซี้นะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้พอบ่เห็นเพราะว่าพอย่างไปบ่ได้ ย่างบ่ได้ แต่ว่าหมู่ลูกหมู่เต้าเขาก็ว่าคือขึ้นยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็ไปอันนั้นอยู่ เขาเจ้าก็ไปอัน YouTube บอกเราอยู่นะ
ค่ะ
ผู้แม่เพิ่นก็เลยว่าผู้ย่าก็เลยว่าคือ ธูปเจ็ดดอกเด้อโอ้อันเก้าดอกเด้อเจ้าเจ็ดเด้อ ไปนะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกสาวใหญ่ ไปพากันไป จุดธูปเก้าบอกเพิ่นจังซี่ บัดนี้พ่อหลังจาก ที่ หลัง6 ทุ่มอ่ะ
ค่ะ
เมื่อเข้าดาวอ่ะเอาง่ายๆ
อืม
เมื่อเข้าดาวหลัง6 ทุ่มไป คนก็นอน มิด ปั๊บมันก็ได้ฝัน
ค่ะก็เลยมาฝันบ่ค่ะ
เลยมาฝันว่ามีผู้เฒ่า มาหา
ค่ะ
สินโบราณมันก็นุ่งงามๆดอกแต่ว่ามันเป็น สมัยโบราณอ่ะสมัยตะเกียแล้วไว้
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นสินไหมไหมมีล่ะแต่ว่ามันมีตีนน่ะมันมีตีน
มีตีนคือแต่พ่อแต่แม่
แต่พอแต่สมัยเฮายังเป็นเด็กน้อยอยู่พุ่น
เป็นตีนเป็นมีทั้งหัว
ค่ะ ถ้า
เป็นมี
ก็เป็นแดง
สินบ่มีตีนเพิ่นบ่นุ่งเนาะ
แม่นนั่นล่ะ
ๆค่ะ
มันมาว่า
ซุมื้อนี้เขานุ่งเบิดแต่กี้บ่มีตีนพ่อแม่เพิ่นก็บ่นุ่ง
เป็น นั่นล่ะ ไม่ เป็นคือ ลำบากแท้เจ้ามึงบ่มาเจ้าดอกมึง
ค่ะ
อืม
มึงคือลำบาก คักแท้เอาซั่นว่าเด้
ค่ะ
ในฝันมันดอก แต่ว่าผู้ใหญ่แท้บ่มา ผู้ใหญ่แท้บ่มาเด้ อันนี้สิแม่นบ่ง่ายคือผู้รองน่ะไป
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นติคันเป็นคนก็ว่า รองนายกนี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เปรียบคนนะ
ค่ะ
ค่ะ
มา ก็บ่นั่นเด้ บอกกันนี่กูบ่ให้มันดอก นอนเทียมกันอยู่กับดองน่ะ
อืม
น้องผู้ชายเด้
อืม
ค่ะ
บอกกันนี่กูบ่ให้มันดอกมันไล่กูหนีมันด่าตะกูว่ะ
อืมเพิ่นว่าให้ผู้ชายคนนั้นบ่
เพิ่นว่าให้เจ้าของนาเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าบอกกันนี่กูบ่ให้มันดอก
ค่ะ
มึงนี่คือสิลำบากครับ
อืม
กูเหลียวเบิ่งแล้วว่าซั่นว่า กูเหลียวเบิ่งแล้วอันนี้ กูจะให้มึง
ค่ะ
ก็เลยได้บีเลขมาล่ะ
ค่ะ
ไปที่มาเลขอะ บ่มี หลายตัว มีหางเดียว
ค่ะ
ค่ะ
15
อ๋อบ่มีหลายตัวมีหางเดียว
หางเดียวเลย
15บ่ค่ะ
15
อืม
เพิ่นบอกเลยบ่คุณพ่อ
บอกเลยแหละบอกเลยแหละ
เพิ่นบอกว่าจั่งใด
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าบักนี้กูบ่ให้
สิให้แต่ผู้นี้เพิ่นสิว่า
สิให้แต่มึงจังซี่นะ
โอ
อ๋อ้ค่ะ
15นี่ล่ะเพิ่นว่าบ่
เอาปีมาให้เลยเด้อ
ค่ะ
เอาปีเป็นตัวแรงกึ่งๆมาให้แล้ว
ใส่กระดาษบ่คุณพ่อ
แดงจึ่งครึ่ง
ใส่กระดาษขาวๆมา
อืม
นี่ให้
ตัวแดงจึ่งครึ่ง
เฮามาบ่ขาวที่ว่าจึงครึ่งก็บ่แม่นแต่ว่ากระดาษขาวแม่สิออกแดงก็บ่ออกสิออก
ค่ะ หมายถึงกระดาษนั่นบ่คุณพ่อหรือตัวเลข
ตัวเลข
ตัวเลขสีแดงแหน่ก็บ่แดง
เออนั่นล่ะสีแดงเนี่ยบ่แดงนั่น
แต่ว่าแดงอยู่
แต่ว่าแดงอยู่สิไปจึงครึ่งก็บ่แม่นอันนี้
อืม
อ่านว่าจึงครึ่งมันติดปากเขามา
มันสีแดงแห้ง
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
<laughs> มันติดปากเขามามันแล้วออกจึงครึ่ง
พออ่อยมอยนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
ขึ้นวันที่31นี่แหละ
ค่ะ
อืม
คืนนั้น
พอลางๆเป็นแดงๆพอเห็นเป็นตัวเลขจั่งซี้
แต่ว่าชัดเด้
อื
อ๋อ
ว่าเรียงตัวเลขมันชัดเจนอยู่
ม
แต่ว่าแดงบ่เข้ม
แล้วล่ะ แต่ว่าแดงเนี่ยมันสิว่าแดงจึงครึ่งก็บ่ได้เพราะว่าเออนั่น
ค่ะ
ค่ะ
แดงหน่อยๆค่ะ
จะเฮาสิเว้าว่าจังไดเนาะมัน
คือว่ามันบ่แดงเนาะ
เออ
ค่ะ
สิว่าตัวแดงจึงครึ่งเลยจังซี่เฮาก็เว้าว่าบ่ได้
แต่ว่ามันแดงบ่แห้งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เออ
เป็นผู้
ความหมายคุณตานี่ตัวแดงอยู่ครึ่งครึ่งนี่เราบ่ฮู้ความหมาย
ค่ะ
อืม ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้เพิ่นมาให้นี่ผู้เฒ่าผู้หญิงแม่นบ่
ผู้เฒ่าผู้หญิงเด้ ผู้หญิง
ยิ่งใส่ซิ่นแบบโบราณนั่นล่ะเนาะ
เออ โบราณนั่นล่ะโบราณสินไหมโบราณจักอย่าง
ใส่สินไหมโบราณ
แต่เฮายังเป็น เด็กน้อยอยู่พุ่นล่ะ
ค่ะ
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 อันสินรุ่นเนี้ยเพิ่นนุ่งอ่ะเพิ่น
สไบเวียงบ่คุณพ่อ
บ่เบียงเด้
สไบเวียงบ่หรือเสื้อกะแลง
บ่เบียงแต่ว่านุ่งเสื้อหมอห้อมไหมนุ่งเสื้อ
โอ้ใส่เสื้อผ้าห่อม
ค่ะ
สมัยเสื้อหมอห้อมเพิ่นจักอย่าง
อื
สีดำดำ
ม ค่ะ
ข้อผู้เฒ่าผมเนี่ย
เพิ่นมาคนเดียวบ่ค่ะ
มาคนเดียว
มาบอกเลขคุณตาแล้วเพิ่นไปจั่งใดต่อ
บัดนี้ก็ เพิ่นก็ลุกแตะดึก ยันเพิ่นน่ะ
อืม
ก็เสียบกาแฟแหน่แล้วก็ไอแหน่
ค่ะ
ก็เลยรู้เมื่อ
เฮาก็เลยหูเมีย
อืม
อ๋อ
ทำนั้น
ค่ะ
ค่ะ มาได้มาบอกไคแหน่แต่ได้ตัวเลขเนาะคุณตาเนาะ
ถ้าได้ตัวเลขเนาะเออ
คุณพ่อเนาะ
คือก็ฮู้อยู่แล้วว่า หน้าเขาเจ้ามีต้นตะเคียนทอง
อืม
คนก็เอาเลขรู้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ก่อนสินอนคุณพ่อได้ขอหยังนำเพิ่นบ่
ว่า บ่คือบ่ได้ขอเด้ บ่ได้ขอคือมื้อนั้น ลูกหลานเพิ่น ครอบครัวเพิ่นน่ะกินเหล้า
ค่ะ
อืม
กินเหล้ากินเหล้า อันหยังเขาเอิ้นสิเข้าดาวนี่แหม
เข้าดาวเข้าดาวปิ
ค่ะ
เข้าดาว
สิเข้าดาวนี่แหมแม่นเออแล้วนั่นก็ว่าเอากองยกให้มึงกินให้มึงนี่นั่นก็เปิดเพลงตู้ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
คืนเข้าดาวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันนี่ฝันช่วง ยิงกับโคกก็ยังแล้วพุ่นเด้
ค่ะ
หลังเที่ยงคืนมาเนาะ
หลังเที่ยงคืนเออนั่นล่ะ
ก่อนสิแจ้งแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ตอนนี้แจ้งเราได้เออนั่นเด้อเด้อก็
ค่ะ
บ่ได้ไปจูดก็หาว่าเสียงกับพวกเท่านั้นพันพุ่นละไป บัดนี้เฮาก็เลยนอน ละนอนก็ฝันนั่นล่ะ
ค่ะตื่นบ่ค่ะ
ฝันเออแต่เว้นเขานั่งไว้ จมลงรถจากรถเขา
ค่ะ
มาคุมเฮา
ค่ะ
อืม
ตานี่จักเลย คันบ่เข้มแข็งจิตใจไว้นี่ กับหลวงพ่อนี่ จักเฮาสิเป็นไดเหมือนฮ้ายเฮาอีหลี
ค่ะ
ยอมรับเลยว่าของเพิ่น
ค่ะ
ของเพิ่นดีอีหลีเนาะ
ว่าสถานที่เพิ่น
แข็งอีหลี
แข็งแข็ง
อืม
ค่ะความฝันของคุณตาก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
มีกันเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
ค่ะ
คือ มันสิซื้อเป๊ะบ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันเรียกตาเนี่ย สิถือทุกงวดแต่ว่าบ่ได้เงินเขา
ค่ะ
ค่ะ
คือจั่งรอบว่างหั้นเนาะ
เออคือเรา
ให้ขึ้นลงบ่
เออให้ขึ้นลง
ซื้อขึ้นซื้อลง
ให้ซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นสิขึ้นตัวหน้าก็ได้ หรือสิลงตัวหลังตัวหลังก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ที่คันตาฝันตัวเดียวนี่ เฮา ฝันว่า ซื้อตรงเป๊ะนี่ คือหวยมันหั่นล่ะ มันซื้อก็บ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเฮาก็เห็นชัดเจนอยู่เนี่ย เนี่ย คำเดียวเนี่ยมันนี่ผู้หญิงผู้หนึ่งขอแขนนางนำกัน
ค่ะ
เฮาก็ซื้อแต่เอาดีกีแล้วแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
44โอ้40บ่
ค่ะ
ค่ะ
อันผู้หญิงมานำกันเฮาบ่ตี
น้ำซีเนาะ
ค่ะ
เออนั่นมัน
สี่
ตี
ที่จริง
ค่ะ
บ่เบิด
แล้ว
มักกะสี่สี่สองคนเนาะ
ก็บ่แม่นว่าตานี่บ่คิวเด้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้บ่ได้อวดบ่ได้อวด บ่ได้อวดโปรโมตเด้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเจ้าของฝันคิวเด้แต่ว่า
ค่ะ แต่ว่าตีบ่เป็นเนาะ
เฮาเอาบ่เป็นนี่
ค่ะ
ผู้หญิงเพิ่นก็มาสองคนเนาะ
ประมาณสองคนบ่
ค่ะ
ผู้หญิงกะสี่
แม่นค่ะ
เออนั่นล่ะ
กะสี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาหลายๆเนาะค่ะให้ มาแบ่ง ปันแนวทางแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
ก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพ่อจ่อยเนาะค่ะเนาะ15ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่17มกราคม2567ค่ะ ฝันเห็นผีตะเคียนเนาะค่ะเนาะนางตะเคียนค่ะมาบอกเลขค่ะตัวเดียวแขนๆเลยค่ะ15เนาะท่านผู้ชมเนาะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีใส่ปีใหม่ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ